สวัสดีค่ะ
มาหยังค่ะ
กะมากะมากะมาบังเมกูหลาไป
มาทงนะจ้า
ไปห้องนะ
เอาอัปเดตป้าบัว เอาอัปเดตป้าบัวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิป้าบัวข้างหลังจ้า
ป้าวางจ้า
เว้าดีๆเว้าแห้งๆ
ป้าวางลังจ้า
เห็นบ่จ้า
เฮ้มาจ้า
น้องพิมพ์พามาชม
อาหารหาสม
ไปลงมาสิ ลงมา ไปลงไป ลงไป ลงไปปะนี้ยืนหันหน้ามาหาแม่ กลางมืออีก เห็นบ่จ้าน้าน้องพิมพ์เล่นนี่จ้า มีดอกบัวสวยๆพร้อม ไปไปเบิ้งปูนากัน ไปเดินไป
ปูนา
นี่นี่มาฝั่งนี้
ปูนาพอเรา
ปูนาปูนาพ่อเหียไร
ปูนาปูนาผู้ใหญ่ไร
พ่อเหียไรพ่อเหียไรปูนา
ปูนาอยู่ไหนเนาะ
ปูนาอยู่ไหนเนาะทำไมไม่เห็นเนี่ย โอ้ยไม่เห็นเลยพี่น้อง ปูนาอยู่ใส่บรู เห็นตะกะสัง
แต่ฉันนี่แต่ฉันนี่กี่ฉัน
กระสังหยัง กระสังปูนา
มีทั้งปูนา หาปูน้ำจะเป็นอย่างไร
ก็เดี๋ยว เสียงดินปะเละปะเละอยู่
แปลอยู่ปูนา
เห็นบ่เห็นบ่
นี่เหรออาหารปูนา
อาหารกบอันนั้น
อาหารกระปุก
ปูนกบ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  กบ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  กบมุดลงไปแล้วข้าวมันเยอะเกิน ข้าวมันเยอะเกิน ปูนาไม่มีสักกระตัว กินหมดแล้วค่ะ อะทิ้งเลยค่ะ
เด็ก มาคืนใจ
ทิ้งเลยค่ะไม่เป็นไรทิ้งเลย
ทีมที่เขาทีมเจีย
จ้ะไป ไป เดินไปไหนอีก จะพาไปดูอะไรอีกคนสวย
ไปดู ไปดูบูนะ
นี่ไงปูนาไม่เห็น
ไม่เห็น
ไปดูนู่นปะไปดู
นะคะ จะพาไปดูผีเสื้อจ้า
ไปดูแม่วัวปะ
ดูไม่มา
ไปไปหาแม่เยลาบก่อนปะ
โอ้
อะไรเหรอ
มดแดงชิๆมดแดงกับน้องพิมพ์
อุ้ยขยับไปสิลูก ไปมดแดงเยอะเนี่ยพอเหยไรเอาข้าวมามันก็เนี่ย ปูนาเห็นไหมมันก็ออกรูมาสิน่ะ ไปไปหาแม่หลับ ย่างไป ไปไปดิไปถอดรองเท้าดูสิมีไหม ไป ไปตรงที่ ตรงที่เป็นเป็น ไปโน่นไม่ยหลับปล่อยงัวไปแล้ว งัวไม่ยหลับไปละ
นี่ไงขี้มัว
ขี้งัวอะไรก้อนหิน
ก้อนหินนะ
อืม ใช่ไหม
เนี่ยไม่แหละจริงนะ
มันมีแมงขี่เต่าทีเนี่ย
แม่กี่ตัวอยู่ไหน
อืม
เห็น
ไม่มีแมงขี้เต่าเหรอ
มีแต่ผีเสื้อ
มีเขียดจะนาอยู่เนี่ย นู่นน่ะเขียดจะนาหัวเต็มเลยนู่นน่ะนู่นน่ะ
แม่จะคุยหมัวมันหนีคนย่าน
ย่านหา หยัง เห็นไหมน้ำตาลนางกินย่าน พี่น้ำตาล
คือลงไปนั่น
พี่น้ำตาลเนี่ยพี่น้ำตาล
คือลงไปอ่ะ
พี่น้ำตาล ไป
พ่อแม่พี่สาวมัน
พี่สาวไอ้ตุ๊บเท่ง มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับดูดูหน้าคนกลัววัว ไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่ ดูหน้าดูหน้ากลัววัว
แม่ แม่
ไปไปตาลไปไปน้องพีมกลัว <laughs>
หาใบรถแม่
น้องพีมกลัววัวจ้า ไม่ต้องกลัว นางไปแล้วน่ะ ไปเดินไป
กาบันไปหาคุณ
ไป นั่นแหละไปทางนู่นแหละ <laughs> แม่นางย่านงัวแม่นางย่านงัว แม่นางย่านงัวไปแล้วนะจ๊ะ เด็กน้อยกลัววัว เด็กน้อยกลัววัวนะจ๊ะ เด็กน้อยกลัววัวไปแล้วนะจ๊ะ ไปฝั่งนี้ดิ ไปดูรถไถพญกาดิ ไปดู
หัวไม่ไกลข้าพอหรอก
คาบคออะไรวัวพญกาไม่อยู่
หัวไม่กาไม่อยู่เหรอมันอยู่บ้านเหรอ
เป็นไร จ้ะ
ว้ายโอ้ย นี่ไง
รถไถนาพ่อหญิกา
ไม่ใช่ รถเกี่ยว
รถไถนา
รถไถนะ
มามันจะอะไรทับหัวเนี่ย <laughs> นู่นปลาบัวนะจ๊ะ ช่วงหน้าแล้งก็แล้งช่วงมีน้ำก็มีบัว นี่เด้อจ้า
นี่ นี่ยังอ่ะตอบยัง
ดอกบัว
แต่ว่าเขานั่งดีกว่า
หน้าบัวหนองน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
นี่พาดีแด
บัวบัวพระเยกา
เว้ยมีผีเสียมานำในบ้านผีเสียมันอย่างมาหมาบังดอกบัวน้ำเฮามา
บัวพระเยกา แต่ เย็นดีสบายไหม
ในบ้านผีเสียมันจะชอบกินอย่างอ่ะ
เย็นดีสบายไหม
กินไปในบ้านผีเสียไม่ชอบกินอย่างอ่ะ
ผีเสื้อก็กิน กินน้ำหวานดอกไม้
ใส่น้ำหวานหนูไหม
ก็นี่ไงดอกไม้เต็มอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ถ้าเอามาให้ผีเสียกินนะ
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวผีเสื้อเขาก็บินมากินเอง
เดี๋ยว
จ้า
เขาคิดเขาไม่เฉาบ่
มีจ้ะ
ยังมีปากน้ำบ่
มีจ้ะ
ในภาพตอนอยู่โรงเรียนนะพี่นะพี่มีมีผีเสียอยู่ผีเสียมามาอยู่โรงเรียนนะพี่มาพี่ปานก็จำผีเสียได้
แต่ ทุ่งนาสวยไหมคะ
โอ้ยไม่อยากมาที่นี่ยี่หนัง
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์
ก็ได้ ก็ได้ที่มาดูน้องบัว
น้อง
บ๊ายบาย
พิมพ์พามาดูหนองบัวนะคะ
เดี๋ยวพิมพามาดูหนองบัวแล้วก็มีผีเสื้อด้วย
ผีเสื้ออยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ไงมันลงน้ำอยู่
อ๋อผีเสื้อลงน้ำได้อีก
ผีเสื้อมันลงน้ำอากาศมันมันมันบ่ตายน้ำเด้
ว่าวเป็นตูเป็นตาใบพี่น้องเอ้ย
สภาพวิสัย อีผีเสื้อไม่ชอบกินอย่าง
ผีเสื้อชอบกินอะไร
ผีเสื้อชอบกิน
ผีเสื้อชอบกินอะไร
มันชอบกินอันนี้ไง
ขยับไปอีก ให้ชมวิวหนองบัว กับเด็กน้อย
มันชอบกินอันนี้ไง
หันหน้ามาหาแม่ ชมวิวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด
จะพูดไปก่อน้นะจ้า
อ
นี่ไง
ดอกไม้
ตกไม้ให้ให้พี่ชายกิน
จ้ะ
เฮ้ยสภาพ ที่เล่น
ต้นอะไร
โต
ต้นแค่ทง
ตุ่มแผลทอง
หน้าแรงค่อยเป็นดอก
แรงค่อยเป็นดอกแล้วพามันชื่อว่าเกิดมันชื่อว่าเปิดฝั่งน้ำมา
บักนาวอ่ะ กับพะเยกาไม่ได้มาปลูกปลูกแต่บักพร้าวอยู่ข้างหลังเห็นว่าต้นมะพร้าวข้างหลังเห็นไหม นี่ไหมต้นมะพร้าว
ไม่ใช่ เฮ้
แม่หลาบ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงพ่อเยรอด
พาไปเก็บนี่มาเนี่ย
โอ้ยเก็บไม่ได้ลูกน้ำเต็ม
มา ถ้าน้ำไม่เต็มเราต้องเก็บได้
ใช่
ถ้าน้ำเอาเราก็กระโดดบักบัวไปลงไปไงแล้วเราก็จับมา
อันนี้ ทุ่งนา ที่เกี่ยวออกไปแล้วก็เหลือแต่จะฟางข้าว
กินกินกิน แค่ว่า
ดอกเอาเก็บเอาสิดอกผักบุ้ง
แต่ผักบุ้ง ได้เลยปะ
ได้ เออ ทุ่งนาแดนนี้เอาเหน็บผมดิ เอาเหน็บหูเหน็บหู
โหเยอะนี่
หูอยู่ใสหูโอ้ย มานี่ เอามือออก
หืม นี่เดมีอีกแล้ว
อืม ทุ่งนาแดนนี้
ว้าว
ไม่มีความหมาย
นี่เดี๋ยว
นางไม้น้อยค่ะ
น้ำพี่ให้เราวิ่งถือไว้จ้ะ
เอาก็ให้เหน็บไว้หูไว้ไป
เอาใช่เอาพี่เอาใช่เอาใช่ไหนมันบอก
ไป มานี่มามามา มาอยู่นี่มาอยู่นี่
อยู่ดีได้ไหน
อยู่นี่
มี
น้องพิมไปยืนอยู่นั่นแล้วปิดคลิปให้แม่ไป หันมา สำหรับคลิปนี้
สาหร่ายชิ้นนี้
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
ให้น้องพิมด้วยค่ะกดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ที่มี
ที่ติดตามชมน้องพิมพ์
ที่ติดตามชมน้องพิมพ์
เดี๋ยวน้องพิมพ์จะทำหาคลิป
เดี๋ยวพี่จะทำท้ายคลิปที่ไปที่ไปดูก็ทองอีกแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวพิมพ์จะ หาคลิปดีๆมาให้ชมกันจ้า
หาเดี๋ยวพี่พิมพ์หาคลิปดีๆมาชมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปหลายๆจ้าบ๊ายบาย
จุ๊บอ่าสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ